สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับป้อม สตอรี่ CHANNEL นะครับ วันนี้เรามาดูข้าว 407 นะครับอายุ 95 วันนะฮะเรามาดู ข้าวที่มันกำลังจะออกรวงนะครับ นี่ฮะ ครับอันนี้ก็คือใบธงนะครับ ใบธงก็คือใบสุดท้ายที่มันจะออกมานะครับ น่าจะใช่นะฮะ แต่ดูแล้วมันยาวผิดปกติอยู่นะครับ ปกติใบธงข้าวจะสั้นกว่านี้นะครับ นี่ฮะ ข้าวตั้งท้องแล้วนะครับ พอตั้งท้องแบบนี้เสร็จแล้วมันก็จะรวงก็จะยืดขึ้นมานะครับ รวงนี้ก็ไอ้กอนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ นี่ฮะ แต่มันก็ยังไม่ออกไม่หมดนะครับกอนี้ก็กอประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็เริ่มออกเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ความสูงนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับถึงยอดใบนะ ถึงยอดใบตรงนี้นะครับ ประมาณเมตรหนึ่งครับ นี่คือมันยังไม่ใหญ่นะครับมันยังจะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ยังโตไม่เต็มที่นะครับ ก็โดยปกตินะฮะข้าวก็จะ ตัวนี้นะครับมันอายุ140วันนะครับมันก็จะออกรวงตอนอายุ ประมาณ110วันนะครับ ออกรวงมาเสร็จมันก็ ประมาณ30วันก็เกี่ยวนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับเปรียบเทียบ เนี่ยอันนี้คือท่อ4นิ้วนะครับ ท่อ4นิ้วนะมันโดนไฟไหม้นะครับผมก็เลยตัดออก นี่ครับ อันนี้ก็เล็กกว่านิดนึงนะครับ เนี่ย ถ้าเอามือกำก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ไหวนะฮะตัวนี้ ใหญ่เกินนะครับ เนี่ยก็กำลังจะออกแล้วนะครับ ที่สูงๆแบบนี้นะครับถึงยอดใบตรงนู้นนะครับ ประมาณ180เลยนะฮะสูงกว่าผมอีกนะครับ มาดูกอนี้นะครับกอนี้ก็ตั้งอยู่บนนะครับอยู่ด้านบนนะฮะ ปกติน้ำก็จะได้แค่นี้นะครับ นี่ฮะ ขนาดกอก็ประมาณนี้นะครับ ก็กำลังจะออกรวงแล้วนะครับกำลังท้องอยู่นะฮะ นี่ครับอีกประมาณสักไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ช่วงนี้จะถ่ายบ่อยหน่อยนะครับ เนี่ยก็จะมี ออกแต่ละกอก็จะมีนะครับก็ต้นที่มันสวยที่สุดมันก็จะออกก่อนนะครับ เนี่ยผมดูทั่วๆแล้วนะครับ อย่างกอนี้ก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับตัวนี้ นี่ อันนี้มันยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้คือน้ำคลองชลประทานนะครับ นี่ฮะความกว้างก็ประมาณตรงที่มีน้ำก็ประมาณ 50-70 เซนนะครับ นี่ฮะกอนี้ผมเคยนับ ประมาณตอน50 วันนะครับ49 ต้นนะตัวนี้ นับตอนนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้นะฮะ นี่ครับกำลังออกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันยังจะใหญ่ขึ้น กว่านี้อยู่นะครับนี่มันยัง เจริญเติบโตไม่เต็มที่ครับนี่อย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ยังใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้อีกนะครับ พอมันออกมานะครับออกมาก็เป็นรวงเล็กๆนะครับ รวงข้ามก็จะใหญ่ขึ้นอีก พอมันออกมาจากตรงนี้นะครับ ทีแรกมันออกมามันจะชี้ขึ้นฟ้านะครับมันจะเล็กๆอยู่นะครับ พอผ่านไปเรื่อยๆมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะฮะ ดูกอข้าวกอนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะ ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ